วันนี้ครั้งที่21ตรงกับวันที่30พฤศจิกายน2568ข้าพเจ้าสุภาณิลิมสวัสดิ์ขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระควัมปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของพิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตายครูบาจารยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายมนต์ต่อไป mm hmm. บทสวดชุมนุมเทวดาสมานตาจาก,กาวาเลสุอัตตะคชันตุเทวตาสถทมังมุนิราชสัสูนันตุสักขามโมกทัง สักเคกาเมจารูปเปคิริสิขาระัตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมแต่รู้ว่านาหาเในเขาวัตถุไม่หิเขเตภูมิเเตเตม,มาจยันตุเทวาชาลัทธาลวิสมัยยักขาคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาราวาัจจะนางสาธพระโวเมสุนันตุธรรมสวรรคกาโรยัมทันตาธรรมสวรรคกาโรยัมทันตาธรรมสวรรคกาโรยัมทันตา บทสวดนมัสการสิษย์ที่คาถานโมตัสสะพระคัวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัภวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวะังเอเตนะสัจจวาวเชนะโสทีเมโหตุสัพพทานนาทีเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวะังเอเตนะสัจจวาวเชนะโสทีเมโหตุสัพพทานนาทีเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวะังเอเตนะสัจจวาวเชนะโสทีเมโหตุสัพพทาน บทสวนมาหาการุณิโณนาโถติอาธิกาคถามหาการุณิโกนาโถอัธายาสภาปานินางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาโหนตุสัพพุปตวามหาการุณิโณนาโถหิตายาสภาปานินางปุเรตวาปารมีสัภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาโหนตุสัพพุปตวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัภาปานินางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะ มาโหนูตูัพพู่ปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสูตรต่างเอกังสมัยังพระคาวาสกเกสูรวิหารติกับิละวัตถุสมีมหาวเนมหาตาพิขูสังเขนสตทีมปัญจม,มัตเตหิพิขูสเตหิสัพเพเหวะอารหันเตหิทัาหาิจารุกะทาตุหิเทวตาเยียคูเยนสันนิปเทตาโหนติ พระปวันตังทัศน,นายนพิขุสังคันจะอัฐโขจตุนางสุทาวาสากายิกานางเทวานาเอตัถโหสีอายังโขพระประว,วักเกสุวิหาลติกับิลาวัตุสมิมหาวันีมหาตาพิขุสังเคะสัตถีปัญจมัตเตหิพิขุสัตเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสศหิจาโลกรทาตุหิเทวาตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติ พระกวันตังทัสสนายาพิขุสังคันจะยานุนะมยามปีเยนะพระขวาเตนุปกะสังกเมยามะอุปสังคกมิตวาพระกัวตโตสันติเกปันเจกขญาถาพาเสยามัติอาตโกตาเทวตาเสยยาถาปีนามะพระละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเรยยาภาษาริตังวาภาหังสามินเฉยยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระกัวตโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโกตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัฐังสุเอกามันตังเทตาโขเอกาเทวตาพระกัวตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ มหาสมยโยปวานัสมีเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอีมาธรรมสมปิยังทายิตายะวะ巴าชิตาสังคันติอัตโกปะ巴拉เทวตาพระคัมภีโตสันติเกอีมังคาถังอภาสรีจัตตลับพิขวชสมัสหางสุจิกตังอัตโนชุกรรมัการสุสาระถิวานีตานิขหิทวาอินทาริยานิละขันติปันทิตาติอัตโกวะ巴าเทวตาพระคัมภีโตสันติเกอีมังคาถังอภาสรีเฉววะหีรังเฉววะปริชานีทัชหีรังโอหัดจำมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคติ อาตโคะอ布าเทวตาพระควตโตสันต si ิเกอีมังคาถังอภาสรีเยเคจีพุทธังสนังคตาเสนาเตชมิสันติอปาะภูมิปหายะมนุษสังเทหังเทวกายังปาริปูไดสันติติอาตโคพระควะพี่ขูอามันเตศีเยปูเยนะพิขเวทัสสูโลกชาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะพิ่โสังคันจาเยปิเตพิโขเวแต่เหสูงอตีตามาธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพระครวตานาเอตัประมาเยวเทวตา สันนิปฏิตะเหสูเสยยะถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตพิเกเวพระวิสันติอนาคตามัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวานตานาเอตาประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตะพวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิพิเกเวเทวการยานางนามานิขิตแต่ยิสามิพิเกเวเทวการยานางนามานิเทศิสามิพิเกเวเทวการยานางนามานิตังสุนารถาสาธุกรรมนาสิกโรถาภาศิสามิติเอวัมพันเตติโคเต พิกขูพระควตวปัจจัสโสสูงพระาวาเอต่างหวจัก สีโลกามนุษย์กัสามิยถาภูมิมาตทัสิตาเยสิตากิริศขพลังปิตฐตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลินาลุมหังสามพุัมพุโนโอทาตตาวันสัตว์สุดธรมวิปัสสนามนาวิลาปิโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาปิลาวัทเวอาตะโตมัจยิสัทธาสาวกเกคสสเนและเตเทวัการยาพิกันตาเตวิชานาถาพิฆวโตเตจัตตาปามะกะลุสุตวะพุทธสัตสานางเตสัมปาตุระหูยานังอัมนุสย์นาทัทสานังอัปเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอัฐสัตตลิงสตังเอเจสหัสสานังอัมนุง อภัเ,เกนันต์มทัทคุงทิศาสภะบุลาหุงตันจัดสภังอภิญญายะว่าวกิดวานะจกักรูมาจาต,มาตัวมัตยิสทาสาวะาเกศสสเสนและเตเทวะกัญญาพิการตาเตวิชานาถาพิคบวเยวหังกิตายิสามิขิราหีอนุปุพโสสตาสหัสสาวยาขาภูมาิกาปีลวัทวาอิทิมันโตชุติมัโตว,วานาวานันโตแสัสีนมุทมานาพิกมุงพิกขุนางสมิติงวันัง ชาสหัสสเฮมาวัตัาขานานตตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันละวันโตเสศศรีโนโมทัศนาพี่กมภพี่ขุนางสมิติงวนังซาตาคิลาติสหัสสายขานานตตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันละวันโตเสศศรีโนโมทัศนาพี่กมภพี่ขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายขานานาตตาวันนี้น <cod> ท <u> ี่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตวัสศินมาธมนาที่กมพิภูนางสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตาายขานานาตตาวันนี้นที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตวัสศินมาธมนาที่กมพิภูนางสมิติงวานังกุมพิโรราชค้าเหตุโกเบปุลัสสานิเวสนามพิโยนางสตาสหัสายขานัไปยิรุปาสติกุมพิโรราชค้าเหตุโกสุปารคสัมมิติงวานังปูริมจัตท่สังราชทัตตะลโธปัสาสติคันทพนาอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตตปิัสสพพาาาาาวนมมหล อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตวัศสีโนมัทมานาพิกำมุพิขุนาสัมิติงวานังถ้าขีนันจัดทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติคุมพันธนาอธิปติมหาราชาญาสศีโสปุตตาปิตัสสภะวงธนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตวัศสีโนมัทมานาพิกำมุพิขุนาสัมิติงวานังปชีมันจัดทิสังราชาวิรูปขุปปัสสตินานาอธิปติมหาราชาญาสศีโสปุตตาปิตัสสภะวงธนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัตสินุมัทมาณาพิฆมุพิขุนาสัมพิติีมานังอุตรังจัตทิสังราชากุเวโรตประสาวสติยขานังอธิปติมหาราชาญสติศรีโสบุตาปีตัสสะพระมหอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัตสินุมัทมาณาพิฆมุพิขุนาสัมพิติีมานังโพริมัททิสังทตาละโถตะคีเนนะวิรูหะโกปชิเมนะวิรูปโคจะคูเวโรกุเวโรอุตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สทธทานละมานาอัถังสุวะเนกาปิลาวัฒเวเตสัมมายาวิโนทาสาอาคุบันจันนิกาสถามายากุเตนทุเบเตนทุพิภูจะวิภูโตัวสหจันทนุกามาเศโถจะกินุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปามันโยจเทวสุโตัวจมัตาลิจิตาเซโนจคันทพโณารัราชาเชโนสโผ อาคูปัญจสิโคเจวติมพระรูสวยยาวัชาสาเอเตจันเย,ยจาราชานุคันธภาสาราชุพิโมทมาามัมนาภิกมุบิหูนัสมิติวานางังอาถาคูนภศานาคาเวสานาสหัตตฉกากรัชสารตาลา,ลาอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตารัฐาจาอาคูนะคะาคาเจสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคัสสม,มิติวานางังเยนาคาราเชสหัตสาหารันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธาจาักขู เมหายาสาเตวนามชปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสานามะอภัยยันตานาคราชานามาสิสุปันนาโตเหมมามกาสิพุทโธสันหาฮิวจาหิอุปะหะยันตานาคาสุปันนาสารนามกลางสุพุทธางชิตาวชิดรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสาวเสตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเบคาสาเวปจิตติสุจิติจัปหาราโทนมุติศาสตันจัปภริปุตานังสพเวโรจานามกาสันาหิตวาพระลิงเสนาอาหุภัทามุปาขมุสมะโยธานิพัทันเตพิขุนังสัมพิติวานาง อาโปจะเทวาปัตวีจัตเตโชวายโยตถาคโมกขวรุนาวรุณาเทวาสมุจายัสยสสาสหเมตตาก,กรุณาการิตาอภูเทวายัสาสินโนทัเสเเตทัศธากยายาสพีนันตตาวานิโน<ม>อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยตัสสินโนมทัมนาพิฆมุพิขพุนาสม,มิติงวนางังเวนทูจะเทวาสาริจะอสวาจัตทเวยมาจันทัศุปานิสาเทวาจันทามาคูโบลกิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุยมาคูโบลกิตาขัตานิปุลกิตวาอภูมันทวะลาหกาวสุนาโมโสโวเสโทสกุปปะคาปรินทโททัสเเตทััสสสาาาาากยพีนนนตวิโท สโนมทัมนาพิการมุนพิภูนางสมิติงวนังอาถาคูสาวูเชวาชลามาคิสิขาริวะอธิชการจารุชาจารุมาปุภานิพาสสิโนวรุณาสาธรรมาจารจตาจาริชการสุริยะรุจิลาคูอาคูวัสโวะันิสโนทัศเสตเตทสัทธากายาสัพเพนันตตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตวัสสัสิโนโมทัมนาพิการมุนพิภูนางสมิติงวนังสมานนามหาสมานนามนุสามนุสุธมา คีธาปทูิกาอาคูอาคมโนปทสิกาอัถาคูหรโยเทวาเยจโรหิตตาวาสินโอปรคามหาปรคาอาคุเทวายศสินโนทเสตตทัศตากัญาสเพนานตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตศศินโนมัทมานาพิกมุนพิขูนางสมิติวนางสุกกะกรุมหาอรุณาอาคูเวคานสาสาโอทาตคไคหับปโมขาคูเทวาวิจัคนาสถามตาหานักขามิสกาหยัสสินโนธเนยัอาคาปัจโนโยทิสาพิวสติทเสตตทัศสากัญาสเพนานตวานิโนอมันตชติมันโตวันนาวันโต กาจารย์จันสศติโนสัมพิติกาลามัสเศรฐาชตินามาจะอาสวารมีมานรติโนอาคอัฐาคูประนิมิตาทัศเศเตทัสักกายาสัพเพนันตตะวานิโนยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัศศิโนหมดธรรมานาภิกมุภิโขนางสมิตินวนางเสถียเทวานิกายาสัพเพนันตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคารฉุ เยจันเยสัทิสาสหะปัพุทธชาติมัคคีระโอคตินามะนาสมองทัเขมโอคตจลังนาคันจันทวสิตาติตาสุภะสุครามมากราโมโตจัปุตไตทิมโตสาสนังกุมารโรติโสจัตโสปคัสสมิติงวนาสหัสพรามะโลกานางมหาพรามาพิติตรติ อุปปันโนชติมันโตพิสมากาโยยสัตสีโสทเสถาอิสราอาคุปันเจกะวัสสัตตินโนเตสัญจามัชโตอาคาหะธิโตปริวาริโตเตจัสเพธพิกันเตสิงเทเทเวสพรามะเคมาราเสนาภิการมิปัสสักันหาสามันที่ยังเอตักกันหาถานทัทธาราคินาพันธมัทุโวสมันตาปริวาริธามาโวบุญจิทาโกจินาอิติตัตถามหาเสนกันหาเซนาเปสยิปานิาตาลมาหาจ่าสรังกัดวานะเพราวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสจุทาวติ สังกูโตอสยังวเสตัน um ตัด um สัพพะิญญายะวิก um ิตวานะจักรูมาตโตมันตยิสัทธาสาวกเเสัสนระเตมารัศยนาพิกันตาเตวิชานาคติกโวเตจะอัตปาเมกะลุส <mor> ุตวาพุทธสาสนาวีตาราเกหิปะการมงในสังโลมันปิอีฉยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติมตายัสสสินโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนเสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสาและตนัตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจตุ จะจะตุโลกาคัมพีรักกาสมบุทธาภูตุงคังคาจะสพรามชยยะประสิทธิพระวันตุเตชยยะชยยะธนีธนีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยยะชยคคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนราชีชยยะชยพคัมพีรักสมพีนาเคธันนาคีปีศาจจัภูตักกาลีชยยะชยะทุนมิมิตาโรคีชยยะชยะสิงคีสุธาธนามุขชาชยยะชยวรุณมบุคขาสาธชยยะชยะจำปาทินาค้ากุลละคันถกชยยะชยคัจฉคน นัตุรงสุกะละผู้ชงศรีหพยักทีปาชยชยะวรุณนมุคยาตาชิตาชิตาเสนมารีปูนสุธินารดีชยยชยะสุขาสุขาทีวีชยชยธรณีตเลสทาสุชัยยาชยยะชยธะธนีสารตินสทาชยยะชยะมังกราลัญยาพวเคชยยะชยะวรุณนายเคชยยะชยะลเกษสุรพูชาเตชา ชยชยพรเมนทัฒนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปทวิสัพพังชยชยอรหันตาปันเจกะพุทธสาวังชยชยมเหสุโรสะมเหสุโรฮะโลฮะลินเทวาชยชยพรมสุรคพรมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปโคจันทิมารวีอินโทจาวเวนะเตโยจักุเวโรวรุวรุโนปีจักอาคีวายโยจักอาชุนโหกุมารุทตาลตะโคอัฐาระศะมหาเทวะอิสิทิตาปัสสะ พาทโยอิสิโนโส,สาวกาสัพพาชายะรามูพวันตุเตชยะธโมจะสังโคจะทัาสสาป,ปาโลจะชยกางเอเตนะชายะเตชายนะชยะโสธีพวันตุเตเอเตนะพุทธะเตชายานะโหณตุเตชยะมะคลังชยโยปิพุทธสัจกริมตโตอายามาลาาาาสัลสจจปาปิมโตปรชาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายะตถา กรมัคคณามเฮสิโนชโยปิพุทธสัตริยมัโตอายางมารสัจับปาปีมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยัตถาอินทัดพนามเฮสิโนชโยปิพุทธสัตริยมัโตอายางมารสัจับปาปีมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยัตถาเวคะเทวคณามเฮสิโนชโยปิพุทธสัตริยมัโตอายางมารสัจับปาปีมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยัตถาสุปันนักนามเฮสิโนชโยปิพุทธสัตริยมัตโตอายางมารสัจับปาปีมัโตปราชโยอุโคสยยโโพธิิมมัันททปตตาช นาคะคณามเมหิสโนชายโยปิพุทธศาสสลิมมตโออิยามารสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิบันทิปโมทิตาชยัตถาสัพพรมัคขณาเมหิสโนชยันโตโพธิยามูเรสักยานสักยานังนันทิวัฒโนเอวังจวังวิชโยโหหิชยัตสูชยัมมังคะเลอปะราชิตาปาลังเกสีเสปะทวิโปคะเลอภิเศเกษสะพุทธานังอัคคปโตปโมลคติ อักขปัตโตปโมทติสุนักตังสุมังฆลาสุภะสุปปาาตังสุขุติตังสุขะโนสมุตุโตจัสุยิถังพรหมจาริสุปทักขีนาปทักขีนากายากรรมวจกรรมังปทักขีนาปทัทคีนามนกรรมังปณิทิเตปทักขีนาปทักขีนากัดวานะละพันตัดเทปทักขีเนเอ,เอ เตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนอโรคาสุขิตาโหธาสหัสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมินทานิอธิคตาทีคายุกาสัาโหนตสุขิตาโหโตสัพทานละขันตุสภัสตานางละขันตุชีนะสาสนางยากาตีปัตนาเตสังสัเพปูเรนตูมโนรักฐายุตตะกาเลปวัสสันตูวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตูจัดสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตูยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุด uh ตังเอวัเมสุตังเอกลางสมัญยปะขวาสาวัตถียังวิหารติเชตาวเนอนาคะปินทิกษะอารเมตัดลัคโขภควาพิขุอามันเตสิพิขโบติพระทันเตติติพิขุภควโตปัจจสุสมภะวาเอตัทโวจะอุปทวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิอนิจจติตังอัตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิคติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาาัสติอุตตณิกรติสปีสังขารอนิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏดาวาสาธาตุธรรมทิตตา ธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตภิสัมพุชเตภิสเมติภิสัมพุชิตวะภิสเมตวะอติคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเตติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิเกเวอตถาคตานังอนุปาทานาตถาคตานังทิตาวาสาตาตุธรรมะทิดตาธรรมะนิยามตาสัพเพธรรมานตาติตังตถาคตโตภิสัมพุชเตภิสเมติภิสัมพุชิตวะภิสเมตวะอติคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเตติวิวรติวิภัชติอุตานิกรโรติส นาเตีิคุพะคาวตัวภาสิตังอภินันทุนติ mm hmm. บทสวดพระเทวการและตถาแปลอติตังนาวะคะาเ mm hmm. มยมยา่มยามะปริการเขนักตามบุคคลไม่ควรตามคิดถึง mm hmm. สิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยและไม่คำและไม่ปรุงรบวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง mm hmm. ยะทัทีตัมปะหินันตาอปต,นานาอาาาตานันจะาอนาต่ง hmm. สิ่งที่เป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งที่เป็นอนา,นาคตก็ยังไม่มาปัจ mm hmm. จุบันนันจะโยธรรมกัตถาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังบิธามนู พระรูหายเผู้ได้เห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างจะใจไม่งอนแง่ยนคอนแข็งของคุณพ่อปูในการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตัปังโกชัญญามรณงสุเบความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมผู้นี้ไดฮินสังฆาลันเตน้มหาเสนีนะมัจจุราะการผัดเพนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย็มไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหระตัมตันทิตังตังเวตเทกาตโตติสันโตอชิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวได้ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกีิดขันทั้งกาาวนนู่้้เเเป็็อยยยแมมพีีีรตดช บทสวดธรรมะส,สังเวคะปัญจเวขาแปลสเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่้งเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขารสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายาาสสไปสเพธธรรมะอนัตตาสิ่ง <Your aces. S 2> ทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวางชีวิตตตตาาาาาาาชีพเเปป็นนนนนขขอออองงงงงงไมมมมมม่่่ยยยยยยััััััืืทุววรรรณคสิจะ พึงตายเป็นแท้มรณะาาปาริโยสานางเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตงเม,มอน,นิยตงชีวิตของเราเป็นของไม่เทียาา่ยมรณะเมนิยตัางความตายของเราเป็นของเที่ยงวัดตากวนที่จะสองไปอ,อายังกายโยอจีรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญ,ญาณโนขันปราศจากวิญญ,ญาณชุดโทอันเขาที่เสร็จแล้วอาทิอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิง่าลายอรู่ว่าประดูดดังท่อนไม้ประดงประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดถังหาประโยชน์มีได้อันริจาว่าตัดสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวาย รรมิโน,โนมีความเกิดขึ้นและมีความส่วนไปเป็นธรรมดาอุปชิตตาวาวิรุณชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปัสมโมสุขโขความเข้าไปสงบและระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามันติจัดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสูตรจ,จัมมริสเลที่ตายแล้วกำลังจะตายจัดเทวหังมริสามิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นทีเมเอตถาสังโยความสงสารในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย โสดเมตตายังก um no, um um ah ินจิยังกินจิกุศลังกรรมังสัพเพหิพระเตหิกตังปุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐานิอธิคตาธิคายุกาสัทธาโหตุสุกิตาโหตุทุกขะปมุนจันตุมายาปิตาสุกิตาโหตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพยญาติกาสุกิตาโหตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพยอญาติกาสุกิตาโหตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพยปิสายะ สัพเพยขขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกข์ขาปมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัจชายะสุขิตาโหนตุทุกข์ขาปมุนจันตุสัพเพนักขัดตาสุขิตาโหนตุทุกข์ขาปมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกข์ขาปมุนจันตุสัพเพสัมมาสามะตีนังสัมมิจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานนโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานนโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานาคาถาฐายาเทวตาสันติวิหาระวะสินีถูเปะคาเลโพธิคาเลแตหินแตหินต,ตาธรรมทเนนะัพระบันตุปชิตาโสถิงกรุนเตทาวิหารมันทะเลเทละจะมัชานาวกาจัพิขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสาการขามาจะเทสาริขามาจะอิสราสันปานะปูตาสุขิตาพระบันตุเตชาลาผูชายปีจะอันทัตสวภาวาสังเส ทัชาตาอัทโวปปาติกานิยะในการธรรมะพระรัมปิตจเตสะเพปิทุกขสักกรณตุสังขยานถาตุทีลังสตังธรรมโมธรรมัตทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัถายะจาริตายะจะอเมหะละกตุสัทธโมสะเพปิธรรมัจริโนวุฒิงสัมปาปุญญยามะธรรมเมอริยาปะเวทิเตปัสสันนาโหตุสะเพปิปานิโนพุทธศาสเนธรรมสัมมาทารามปเวชันโตกาเลเทวะ婆วัสตุพุทธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมธนีมาตาปิตาจะอัตตะะชังนิจจังละขันติปุตตการเอวังธรรมเนะราชานุปชังละข เทวดาอุโยชนาคาถาโบส่งเทวดาทุกขปาตาจันนิทุกขพยาปาตาจันนิพยาโสกปาตาจันนิโสกโหณตูบุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหีสัมะตังปุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาธนานทัทันตุสัทายาสีลังละขันตุสัพพะทาภาวนาพิรตาโหณตุขาจันตุเทวดาคาตาสมังคะระ คาถาโหตุสะพังสุมังคจรักขันตุสะพานเทวดาสะพานพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังโหตุสะพังสุมังคจรักขันตุสะพานเทวดาสะพานธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังโหตุสะพังสุมังคจรักขันตุสะพานเทวดาสะพานสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังสัพพิพุทธาภะระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลกังพันธมิสปะโสสัพพิพุทธาภะระปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตชนะละขังพันธมิสปโสสิพุทธพระปัตปจิกานันจยางพลังอรหันตานันจเตชีนะละขังพันธมิสปโสสิพุทธพระปัตปจิกานันจยางพลังอรหันตานันจเชีนะละขังพันธมิสปโสสพิพุทธพระปัตปจิกานันจยางพลังอรหันตานันจเตชีนะละขังพันธมิสปโสสิพุทธพระปะตปจิกานันจยางพลังอรหันตานันจเตชีนะละขังพันธมิสปโสสพิพุทธพระลัตปจิกานันจยางพลังอรหันตานันจเตชีนะระขังพันธมิสปโสสภิพุทธะพระลพ พเพพุทธะปรละปัจักปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตชีนะระขังพันธมิสสะปะโสสัพเพพุทธะเปรละปัจักปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตชีนะระขังพันธมิสสะปะโส ด้วยน้ำแห่งบุกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัรยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอหนอมกล้าุที่ดุวัยเป็นพระราชุดสมนพระราินีนาถพระบรมราชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสสบรรคาลายขอในส่งแห่งผลบุญนี้จงเป็นสัพพะิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้คล้ยคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพบันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอให่ได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายูดาากนนททุุารในบุลประสง พรน้อมส่งอนุภาพแห่งวงคลไปสู่วัตถุม,มงคลมพระปิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาลรวมถึงวัตถุม,มงคลทชั้งป่วงที่สามสิ่งอมูลเลยได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยผู้านุภาพเทวานุภาพและทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อมูลป่วยให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกะการเธอ